ใช่ครับผม
เอาพระธาตุหมื่นหินไปถวายหลวงปู่มหาศิลา
ครับ
ให้มากับความฝันนะ
อืม
หลังจากปู่เทพกวาดน้ำอิมินาบุญยะกเมเสร็จจะได้มีโชค
ครับ
มีทรัพย์ในวันที่หนึ่ง เนาะ
ไม่แน่นะครับ
ครับก็
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโร Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรแฟนเพจนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเดินทางนะครับมาที่ สำนักปู่เทพนะครับผมด้านหน้าของท่านผู้ชมเห็นก็คือศาลท้าววิรูปักษ์นะครับผมที่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับด้วย ปู่เทพนะครับผมซึ่งได้จัดทำขึ้นมานะครับผมและก็ จาก เงินบริจาคของ เอฟ ซี ที่ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับผมวันนี้ผมจะเดินทางมาตามแนวทางโค้งสุดท้าย นะครับผมของปู่เทพนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับบรรยากาศฝนตกเลยนะครับผม อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเราจะมาตามโค้งสุดท้ายนะครับผม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็นะครับผมก่อนที่เราจะไปหาปู่เทพเดี๋ยวผมขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีช่องเพจปลอมนะครับผมของบ่าวศักดิ์นะครับผมว่าจะเป็นเพจปลอม ก็ YouTube จะมีหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับผมแต่ตอนนี้มีกลุ่ม มีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับผมไปเปิดกลุ่มรับบริจาคเงิน ให้ท่านผู้ชมเข้าให้ เอฟ ซี เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็เสียตังค์นะครับผม ผมบ่าวศักดิ์บอกเลยว่าไม่มีนะครับผมท่านผู้ชม ของผมมีแค่ช่องเดียวนะครับบ่าวศักดิ์คักเอาโลดแล้วก็วงเล็บช่องจริง นะครับผมมีช่องจริงช่องเดียวนะครับถ้าใคร จะให้ เอฟ ซี ของผมโอนเงินแล้วให้เข้ากลุ่มโทรถามผมเลยนะครับผมโทรถามผมก่อนนะครับไม่มีนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่มีการเชิญทุกท่านเข้ากลุ่ม ไม่มีการเสียตังค์เข้ากลุ่มนะครับผมวันนี้ผมได้รับสายตรงจาก เอฟ ซี ผมบอกว่าเขาให้ผมให้ เอฟ ซี โอนตังค์ห้าร้อยจะให้เข้ากลุ่มไม่มีนะครับ เอฟ ซี ต้องย้ำเลยนะครับผมไม่มีนะครับ สวัสดีพี่อินทวานนะครับผมช่วยแชร์ให้ผมด้วยเด้อนะครับผม ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอเจรจาเรื่องกลุ่มนะครับ มีมิจฉาชีพนะครับผมให้ผม เอ่อให้ เอฟ ซี ผมโอนเงินแล้วจะให้เข้ากลุ่มของบ่าวศักดิ์ไม่มีนะครับผม เอฟ ซี แชร์ให้ผมด้วยเด้อไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องแฟนเพจนะครับผมไม่มีการให้เข้ากลุ่มแต่อย่างใด ช่องบ่าวศักดิ์มีแค่ช่องจริง เป็นการขอตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลต่างๆ แล้วก็จากความฝันของแต่ละท่านเท่านั้นนะครับผม อ่ะ วันนี้บรรยากาศฝนตกนะครับผมรบกวนปู่เทพเลยนะครับผม มาตามให้ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง ยี่สิบ ท่านโอ้เข้ามาหลายคนแล้วนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สาธุครับสาธุครับเอาสาครับ
ฝนตกครับผมปู่วันนี้ชุ่มเย็นมากเลย
เมื่อนี้มากับฝน
ครับผม
ฝนฟ้าฝนตกนะครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวศักดิ์คักอโรทุกท่านทุกคนครับ
ครับผม
ทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจเนาะ
ครับผม
วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็น โค้งสุดท้าย
ครับ
ขอบคุณที่ดูปู่เทพ ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์ให้กับบ่าวศักดิ์คักอโรดครับ
ครับผม
ยักษ์จะกินคนหรือคนจะกินยักษ์
อืม
พี่น้องลงทุนแต่ละครูบาอาจารย์ก็นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับ
ครับผม
อยากจนให้ซื้อหวยนะครับ อยากรวยให้ซื้อจอบ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจถ้าสำนักใดนะครับ
อืม
อาจารย์ใด ให้หวยให้เลขถูกกับความฝัน ถูกกับความคิดตัวเองว่าตัวนี้แหละนะเหมาะแก่การลงทุน
อืม ครับ
เราก็จัดไป นะครับสนับสนุนรัฐบาลด้วยไม่ส่งเสริมไม่เล่นการพนันนะครับ
อืม ครับผม
สำหรับโค้งสุดท้าย ผลการเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
คลิปแรกพี่น้องได้ดูปู่เทพหรือเปล่าเนาะ
อืม
หรือจะ หรือกำลังดูครูบาอาจารย์ที่กำลังโด่งดังอยู่ลืมปู่เทพแล้วบ่ นะครับ
อืม
ฉะนั้น เลขการ้องเนาะบ่าวศักดิ์เนาะ
อืม ครับผม
ได้ได้แล้วเนาะเลขการ้อง
ครับผมได้แล้วครับ
กาเหว่านะพี่น้องร้อง เก้าห้า
ครับ
เก้าห้า ซึ่งมันเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง
อืม
หลังจากกาบอกเก้าห้าเสร็จ นะครับ นาคดำที่มาจาก พระธาตุหมื่นหิน
อืม
หลวงปู่มหาศิลา
ครับผม
ก็มาบอก อีกนะบ่าวสากโค้งสุดท้ายเลยบอกอีกไม่กี่วันนี่แหละครับ
ครับผม อืม ครับผม
เป็นเลขที่พี่น้องผมสมควรว่าน่าลงทุนมาก
อืม
เพราะนาคดำแกบอกว่าถ้าออก ถ้าออกงวดนี้นะ
อืม
เก้าห้ากับ เลขที่จะบอกเนี่ย
อืม
เป็น ก็สามารถทำองค์ดำตรงนี้ได้เลย
อืม
ถ้าออกตัวนี้นะ
ครับผม
ทำองค์ดำได้เลย
ครับผม
ทำท้าววิรูปักโขได้เลยปู่เทพเขาบอกอย่างนี้
อ๋อ
แล้วผมจะช่วยท่านเอง
อ๋อ
ผมว่าอ้าวทำไมต้องช่วยปู่เทพเพราะอดีตชาติปู่เทพก็เคยเป็นนาค
อื
ในสมัยพุทธกาลในสมัยอดีตชาติย้อนไปอีก
ม
เราเคยเกิดมาเป็นนาคราช
ครับผม อืม
ฉะนั้นเกิดมาในชาตินี้เราก็เกิดมาเป็นมนุษย์
ครับ
นะครับพอเกิดเป็นมนุษย์ปั๊บคราวนี้ร่างเดิมก็คือร่างในอดีตชาติ
ครับผม
ก็เข้ามาแฝงตัวเรา
อืม
มาทำความดีช่วยเหลือพี่น้องมารักษาพระพุทธศาสนา ผมก็เลยคิดว่าอ๋อมิน่าล่ะเราถึงได้ทำบุญวัดนั้นวัดนี้สร้างวัดหลายวัดช่วยครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ
อืม ครับ
หลายๆท่านหลายๆวัดก็มีแต่ปู่เทพช่วยโดยไม่คิด อะไรสักอย่าง
อืม
ช่วยเป็นภาวะสะพานบุญไม่น่าเราหลับตาลงเราฝันเห็นแต่นาคดำ
ครับ อืม
นะครับฝันเห็นแต่ท้าววิรูปักษ์ว่าให้เราทำความดีไปอย่างนี้นะครับ
อืม
ถอดถอนคุณไสยพี่น้องดูดวงแก้ไขดวงชะตาราศีไปดูฮวงจุ้ยทุกสิ่งอย่างนะครับ
ครับ ครับผม
พี่น้องมีเขาก็ให้ ไม่มีเขาก็ได้แต่ค่าน้ำมันแล้วก็นิดๆหน่อยๆปู่เทพก็ก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม ครับผม อืม
ตั้งแต่เจ็ดขวบจนปีนี้อายุสี่สิบหกปีแล้วบ่าวศักดิ์
ครับผม
ให้หวยก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
อืม
นะครับไม่เหมือนสมัยยี่สิบกว่าปี
ครับผม
นะครับเป็นสิบเป็นซาวงวดนะครับถูกตลอดมา
อืม
พอ YouTube มาถ่ายนะครับเลขไม่ค่อยจะเข้า นะครับเข้าตอนนั้นเข้าเฉพาะสี่สามบ่าวศักดิ์ก็เลย
อืม
ทำสารตัวนี้
อืม ครับผม
ขึ้นมานะครับฝีมือบ่าวศักดิ์คักโรด
อืม
ฝีมือ เอฟ ซี พี่น้องช่องบ่าวศักดิ์ขอบคุณที่
ครับผม
เมตตาปู่เทพขอบคุณที่ให้ความเคารพปู่เทพขอบคุณที่ช่วยเชียร์ด้วยกัน
ครับผม
สลับเลขบารมีหลวงปู่มหาศิลา
อืม
นะครับพี่น้องเข้าไปดูในช่องบ่าวศักดิ์ก็แท็ก คำว่าหลวงปู่มหาศิลา
เจอเลย
แล้วแล้วก็จะได้เจอปู่เทพเลยนะครับก็จะให้บ่าวศักดิ์ขึ้นหัวข้อหัวข้อว่าบารมีปู่นาคนะครับบารมีปู่ดำหลวงปู่มหาศิลาทิพย์สถานปู่เทพอย่างนี้เป็นเลขโค้งสุดท้ายนะพี่น้อง
อืม อืม ครับผม อืมครับผม
ที่นาคดำ ท่านจะมาช่วยปู่เทพอยู่ตรงนี้หากแม้นสำเร็จแล้วให้ปู่เทพเอาพระธาตุหมื่นหิน
อืม
วันนั้นพูดกับบ่าวศักดิ์แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
เอาพระธาตุหมื่นหินไปถวายหลวงปู่มหาศิลา
ครับผม
นะครับส่วนเหรียญ หลวงปู่มหาศิลา นะครับ ปู่เทพบุญน้อย
อืม
นะครับพอดีมี เอฟ ซี มาจากกรุงเทพนะครับ
ครับ
บอกว่ามาพึ่งบารมีปู่เทพดูคลิปบ่าวศักดิ์ มาขอความพึ่งพาจากปู่เทพ
ครับ
วันนั้นเขาถามถึงว่าหลวงปู่เทพมีหลวงปู่มหาศิลาไหม ผมก็มีอยู่เหรียญเดียว
อืม ครับ
ชีวิตหนูย่ำแย่มากธุรกิจล้ม ทำยังไงถึงถึงจะมีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่ศิลาผมก็บอกว่าไปเลยสินะครับหลวงปู่ไม่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวหรอกโอ้ยเงินทองกองแก้วก็ไม่มีได้ถวายหลวงปู่สองร้อยนะเป็นมามาจากกรุงกรุงกรุงเทพ
อืม ครับ อืม อืม
ปู่เทพก็สงสารนะครับ จากคนเคยรวยเป็นสิบล้านยี่สิบล้านกลับมาจนปู่เทพก็เลยถอดหลวงปู่มหาศิลา
ครับ อืม อืม
ในเมื่อเขาถามว่าหลวงปู่เทพมีหลวงปู่มหาศิลาไหมเหมือนเขาอยากได้
อ๋อ
ปู่เทพก็ถอดจากคออาราธนาให้ให้ไปค้ำไปคูณให้เกื้อกูลเขา
อืม ครับผม
นะครับให้เขาได้มั่งมีสีสุขปู่เทพ เขาเอ่นว่าบ่ได้ตนีขี้เหนียวนะครับ
อืม
ให้เลย
ครับผม
ให้ไปเลยเขาก็กราบเขาก็ยิ้มนะครับผมให้ไปเลยถ้า เอฟ ซี ถามว่าปู่เทพมีเหรียญหลวงปู่ศิลาไหมไม่มีแล้วครับ หากแม้นพี่น้องแถวกาฬสินธุ์มีก็ฝากมาให้ปู่เทพบ้างเด้อ นะครับฝากมาฝากมาให้ปู่เทพบ้างปู่เทพให้ให้เขาแล้วเพื่อไปเกื้อกูลนะครับดวงเขาเป็นรุ่นพลิกชีวิตนะครับ
<laughs> อืม ครับผม อืม
เป็นรุ่นพลิกพลิกชีวิตสุริยันจันทรานะครับให้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
อืม ครับ
ฉะนั้นเลขงวดนี้นาคดำ นะครับถ้าออก
อืม
สองเก้า
สองเก้า
ครับถ้าออกสองเก้า สองกับห้าตัวเดียวกันนะครับ
ครับผม
ถ้ากาเหว่าร้องบอกว่าห้าเก้าห้าเก้า
อ่า ใช่ครับผม
แต่ นาคดำไม่ได้บอกห้าเก้านะเป็นการ้องห้าเก้าแต่นาคดำวัดพระธาตุหมื่นหินน่ะ
ครับผม อืม อืม
ให้สองเก้า
สองเก้า
ครับ ให้มากับความฝันนะ
อืม
หลังจากปู่เทพกวาดน้ำอิมินาบุญยะกเมเสร็จก็เข้านอน
ครับผม
เข้านอนเสร็จปั๊บ เอา เดี๋ยวผมจะช่วยท่านเอง
อืม
ก็ขอบุญกุศลขออย่าให้อั้นนะครับสองเก้า
สองเก้านะครับ
ครับสองเก้าเก้าสองกลับด้วยเด้อ
อืม
บางครั้งอาจจะได้มีโชค
ครับ
มีทรัพย์ในวันที่หนึ่ง เนาะ
ไม่แน่นะครับผม
ครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
ฝนก็เริ่มตกนะครับฝนก็เริ่มตกแล้ว นะครับเปิดทางสว่างไสวแล้ว
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวศักดิ์ยังไงดูปู่เทพแล้วอย่าทิ้งปู่เทพล่ะอย่าทิ้งให้ค้างนะครับ
อ่า ครับผม
ดูไว้นะครับเพื่อสาธุชนรุ่นหลัง
อืม
นะครับเพื่อสาธุชนรุ่นหลัง อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
นะครับเขาเรียกว่ารักษาความเชื่อท้องถิ่น
ครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นมรดกไทยตรงนี้
อืม
ปู่เทพสร้างมายากมากเลยเผื่อจะได้แม้แต่พระพุทธรูปชินราช
อืม ครับผม
ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เราต้องตั้งให้ถูกโฉลกด้วยนะบ่าวศักดิ์
อืม
ถ้าเราตั้งติดกับพื้นเนี่ยถือว่าเราไม่ให้เกียรติเด้นี่เราตั้งสูงแล้ว
อืม ครับผม
สมแล้วที่กรมพุทธไม่มาจับถ้าตั้งต่ำมีเสื้อผ้าห้อยระนงระเนงเนี่ย
โดนจับเลย
เขาจับเลยครับเขาถือว่าพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นชื่อของประเทศไทยเลยเลยเลยนะนะครับน่าหวงแหนน่าอนุรักษ์ไว้ในเมื่อเราจำลองมาเราต้องเราต้องตั้งให้สมเกียรติ
อ๋อ อืม ครับผม อืม
บูชาให้สมเกียรติ เอฟ ซี มากราบต้องสมเกียรติ
ครับผม
ขอบคุณที่มีเจ้าภาพซื้อมาถวายปู่เทพลงหล่อจากกรุงเทพนะครับเนี่ย
อืม อ๋อครับผม
ครับลงหล่อจากกรุงเทพพระทุกอย่างพญานาคทุกอย่างนะครับอย่าตั้งในที่ต่ำเด้
อืม
พระพญานาคเนี่ย มีเรื่องจริง
ครับผม
เห็นหลวงปู่เจือที่ชัยภูมิไหม
อืม
นะครับเซียนพระใหญ่เซียนพระดัง
ครับ
คือป๋องสุพรรณ เปิดคลิปเสียงพญานาค
อืม
ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับเนี่ยพญานาคเริ่มเข้ามาแล้วนี่เป็นเรื่องจริง
อืม
เปิดคลิปเสียงพญานาคเลย
ครับผม
หลวงปู่จือนะครับหลวงปู่จือที่ชัยภูมิ
ครับ
นะครับทำเขื่อนใหญ่พญานาคดีใจมากเลยร้องตะโกนเป็นเสียงออกมามันเป็นกลางคืน
อืม ครับ
นะครับมันเป็นข่าวเด้ข่าวโด่งดังมากเลยเป็นเสียงพญานาคนาคร้องแบบดีใจร้องโหยหวนแบบดีใจเลย
ครับ
ฉะนั้น สายมูเตลูอย่าพลาด นะครับร่วมสร้างกับปู่เทพตรงนี้แหละเป็นองค์นาคองค์ดำนะครับตรงนี้
ครับผม
บ่าวศักดิ์มีอีหยังสิถามปู่บอ
ครับผมที่ปู่นะครับผมที่ปู่บอกว่าเป็น อ่า พญานาคองค์ดำที่มาเข้าฝันใช่ไหมครับ
เมียน
ปู่คิดว่าน่าจะเป็นท้าววิรูปักษ์ไหมที่เขาเตรียมจะสร้างตอนนี้
ใช่ ใช่บารมีท้าววิรูปักษ์แน่แหละ
ครับผม
สงสัยจะดึงดึงฤทธา
ครับผม
จากตรงนู้นนะครับเพื่อมาเติมแต่งให้ปู่เทพ
ครับ อืม
นะครับให้มันครบ
ครับ
ปู่เทพตั้งเวลาป่วยที่ใดจะฝันถึงแต่องค์ดำทุกที
อืม
นะครับเป็นลักษณะนี้ตั้งแต่เด็กแต่เด็กมาตั้งแต่เด็กแต่เด็กมาแล้ว
ครับผม
นะครับฝันเห็นแต่งูดำเห็นฝันเห็นแต่งูใหญ่ไม่เคยคิดเลยเลยว่าเข้าสิได้สร้างเด้
อืม อืม
อีกไม่นานนะครับ เอฟ ซี รอปู่เทพสักพัก
ครับ
ถ้าดวงปู่เทพเปิดดวง เอฟ ซี บ่าวศักดิ์เปิดดวง เอฟ ซี ปู่เทพมี
ครับ
ก็คงจะถูกหวยสองตัวสามตัวจากปู่เทพ
อืม
นะครับอดรอไปก่อนอดซื้อห้าบาทสิบบาทร้อยบาทไปก่อนนะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับเพราะเราไม่มีบุญถึงถึงหลายๆงวดเหมือนครูบาอาจารย์อื่นเขาบางครั้งแบตเตอรี่ปู่เทพอาจจะ
ครับ อืม ครับผม อืม
drop ลง อาจจะเสื่อมลงก็ได้
อืม ครับผม
เราไม่พุ่งขึ้นตลอดเพราะดวงคนเรามันมีขึ้นมันมีลง
อืม
นะครับ หากแม้นบุญกุศลหลวงปู่มีที่ช่วยเหลือเกื้อกูลบรรดาคณะญาติธรรมเนาะ
ครับผม
ก็ขอให้เลข สองเก้ามันออกเด้
สองเก้า
กับห้าเก้า
อืม
นะครับถ้าเป็นสามตัวจะเป็น
ครับ
หก ห้าเก้า
หกห้าเก้า
ห้า ห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
ครับเลขหามเลย
ครับผม
ครับ สองโตนะครับถ้าพี่น้องมักสองเก้ากระจัดไป
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้ให้เฮามาสองโตเด้ห้าเก้ากับสองเก้า
ครับผม ครับ
ถ้าสองเก้าพี่น้องเอาศูนย์ใส่เด้อ
อืม
เอาศูนย์ใส่เลยให้มันเป็นศูนย์
ศูนย์ห้าเก้าบ่ครับ
อ่าศูนย์สองเก้า
โอ้ศูนย์สองเก้า
ครับส่วน ส่วนหาเก้าให้เอาหาใส่เอาหกใส่
ครับผม
ครับให้มันเกมสามโต้ไปเลยบอโต้ใดกับโต้หนึ่ง
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกเฮามาจังสันเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิออกเลขท้ายสองโต้
ครับผม
หรือ เลข หลังอีกสองโต้นะครับสามโต้นั่นน่ะเฮาก็เอาสามใส่เออเฮาก็เอาเอาหกใส่
อืม ครับปู่ ครับผม
เอาหาใส่เป็นหกเก้าห้า
ครับผม
ห้าเก้าห้า นะครับส่วนสองเก้าเอาศูนย์ใส่เป็นศูนย์เก้าสองศูนย์สองเก้าก็ได้พี่น้องโตดเลยบ่ต้องลงทุนหลาย
อืม อืม ครับผม
ครับแต่สองโต้โปเทฟันธงให้คือสองเก้า
อืม
กับห้าเก้า
ครับผม
เม็ดเดียวเลยนะครับ
เม็ดเดียวนะปู่
ตรงตรง ตรงตรงเลยนะครับเก้าห้าเนี่ย
อืม ครับ
กลับหน่อยๆเก้าห้าห้าเก้านี่นิดๆ
ครับ ครับผม
แต่เก้าห้าซัดเต็มประตู
อืม
นะครับสองเก้า เต็มเต็มแต่เก้าสองเบาๆ
ครับผม อืม
อะไรประมาณนั้น
แต่เก้าห้านี่เป็นเลขของการ้องนะครับปู่เนาะ
ก้ามันห่อง
อืม
ปูตื่นขึ้นมาทำธุระ
ครับ
ก้ามันห่องเก้าห้า เก้าห้ากาเป็นกาเหว่าด้วยนะ
อืม ครับผม
ธรรมดากาเหว่ามันมันมันจะร้อง กาเหว่า
แม่นครับผม
กาเหว่าใช่ไหมแล้วมันขย้ำปากด้วยกอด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 
ครับผม อืม
แต่ทำไมคืนนั้นมันร้องเก้าห้า
อืม
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะปู่
ครับ
อ่ะก็เป็นแนวทางนะครับผมความฝันของปู่โค้งสุดท้ายนะครับผมวันนี้นะครับ
แมน
ผมได้เดินทางมาหาปู่นะครับผมที่สำนักเลยนะครับผม เอฟ ซี บอกว่าให้ตามปู่เทพให้หน่อยนะครับผมวันนี้ผมก็ตามแล้วนะครับผมวันนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมแนวทางปู่เทพงวดนี้ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผม ให้ปู่ย้ำตัวเลขนะครับผมก่อนจะปิดคลิปครับ
เก้าห้า
เก้าห้า
สองเก้า
ครับผม
ขึ้นหน้าจอให้บรรดา เอฟ ซี ด้วยนะบ่าวศักดิ์
ครับผมเนี่ย
สาธุเฮงๆปังๆรวยๆครับ
ครับผม สวัสดีครับ